ทสถิต นิจนิรันดร์ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหาร และพนักงาน บริษัท GM Multimedia Group จำกัดมหาชน
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ GMG Television Toyota ขับเคลื่อนความสุข การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เสนอ
จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาว คว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงปั๊บปั๊บปั๊บไปกัน
ถ้าเกิดเราไม่ได้มานั่งมองตรงนี้ด้วยตาตัวเองเราจะไม่รู้สึกเลยว่ามันจะสวยมันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้
พี่แบบอยากไปเที่ยวให้ทั่วอีสานหนูรู้นะว่าพี่อายอ่ะคิดยังไงกับพี่เกด
ไปไปกันดีกว่า เดินเดินทางดีกว่า ค้นค้นหาอะไรใหม่ ออกไปลองพบ ออกไปตามหา ชีวิตยังมีเรื่องราวมากมายให้เราได้เที่ยวไป จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนา
ที่นี่ที่ไหนอะคะพี่เคยได้ยินเรื่องผีจ้างหนังไหมคะ
ว คว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงแก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย
Journey The Series แก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota สนับสนุนโดย Vios Our Time Friend การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย AIS 4G Advanced
สวยไหม
โอ้ยสวยสุดยอด
รู้สึกคุ้มไหมที่เรานั่งรถกันมาไกลๆที่เราแบบเดินทางมาถึงหนองคายเพื่อมาดูตรงนี้
แล้วที่เนี่ยเขาบอกว่าททท.ยกให้เป็นแบบ Dream Destination
ขออีกที
Dream Destination
โอเค
<laughs> สวย
โอ้ย
น้องไม่หัวร้อนสิลูก
เปลี่ยนปีจริงนะอ๋อนี่กำลังทำแป้งกะยอกันอยู่แป้งกะยอนี่ทำมาจากอะไรอะครับ
ทำมาจากแป้งข้าวเจ้าค่ะข้าวเจ้า
รู้แล้วที่เวลาเรากินแหนมเนืองที่จะแข็งๆเอาน้ำใส่เอาน้ำพรมๆถึงจะกินได้อ๋อแล้วเราก็ตากทิ้งไว้แบบนี้ใช่ไหมครับ
อันนั้นพรม ค่ะใช่ค่ะตากทิ้งไว้แบบนี้เลย
ประมาณ
รอให้หน้ามันตึงถ้าแดดดีๆก็จะประมาณครึ่งชั่วโมง
พี่เกดรับหน้าเร็ว
นี่มานี่
มายืนรับหน้าอยู่กับกายอเร็วหน้าจะได้ตึงๆ ดีค่ะ <laughs> หุ้ยตึงเลยอ่ะ แต่ว่าต้องอีกตั้งแบบ4-5 แดดอะอย่างเงี้ย หนูรู้นะว่าพี่อายอะรู้สึกยังไงกับพี่เกดเพราะว่าพี่เกดอะดูแลอย่างดีเลยอะหนูว่าพี่อายต้องมีสักนิดอะที่รู้สึกว่าเฮ้ยพี่เกดเป็นผู้ชายที่ดีมากอะ ไข่มุกพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ที่มันเป็นอยู่มันเป็นยังไงอะแต่แบบอึดอัดอะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่จะทำยังไงดีอะ แต่หนูเห็นสายตาพี่เกดเวลามองพี่อายนะดูเอ็นดูอะ นี่
เฮ้ย
เฮ้ยเขาทำอะไรกันอะพี่เกด
นี่พี่จะบอกให้อันเนี้ยเขาเรียกว่า
เฮ้ย
บาร์สโลปแคมโขง
เฮ้ย
ไง ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปไปกันดีกว่าเดินเดินทางดีกว่าค้นหาอะไรใหม่ ออกไปลองพบ ออกไปตามหา ชีวิตยังมีเรื่องราวมากมายให้เราได้เที่ยวไป ไปดูของใหม่ๆไปกินของแปลกๆนอนดูดาวนอนตีพุงตระเวนไปทางโน้นตระเวนไปทางนั้นชีวิตนี้ช่างสุขสันต์ไปเที่ยวด้วยกันในเมืองไทย อยู่ที่ไหนก็อุ่นใจ หลับสบายในเมืองไทยที่นี้ มีรอยยิ้มมีจิตใจที่แสนดีเรารักเมืองไทยรักบ้านเรา จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่คลื่นเครงปั๊บปั๊บปั๊บไปกัน จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่คลื่นเครงแก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย
เลยไม่เลยก็เลย จังหวัดอะไรไปยังไงก็ไปถึงก็เลยไงล่ะแต่หากเลยสถานที่ขึ้นชื่ออย่างเชียงคานภูกระดึงไปแล้วก็ไปไม่ถึงเลยแน่ๆและไหนจะเมี่ยงทูนส้มโคเคะสไตล์ไทยดำที่อร่อยสุดๆไปเลย ก่อนจะเลยเถิดไปกว่านี้อย่าละเลยน้ำผักสะทอนกาแฟสดกระชายดำมะขามหวานเลยเชียวล่ะพลาดแล้วพลาดเลยจริงๆด้วย
ที่นี่เขาเรียกว่าที่ไหนคะพี่เกด
ถ้ำโพธิสัตว์ครับน้องไข่มุก บางแง่งมันดูเป็นแบบมันดูเป็นอาร์ตอะการเป็นรูปร่างของหินของแต่ละจุดมันไม่เหมือนกันเลยอะ
สวยมากอ่ะ
มันคืออาร์ตแบบที่มนุษย์ทำไม่ได้อะ
เกิดจากธรรมชาติ
พี่มีความรู้สึกว่าถ้ำเนี่ย มันเหมือนเป็นแบบสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาแล้วสวยงามแล้วไม่มีทางที่มนุษย์จะสร้างถ้ำขึ้นมาได้รู้ป่ะ มันมีความรู้สึกดีกว่าเราไปยืนดูภาพศิลปะราคาแพงๆอีกนะ บางคนไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็ได้ภาพสวยๆนั้นก็สวยนะแต่บางคนน่ะ มองข้ามว่าประเทศไทยเราเนี่ยมี สถานที่ที่สวยงามแล้วก็อะไรหลายอย่างที่แบบบางคนไม่รู้จัก
หนูว่าก็จริงอะเหมือนบางคนอะก็แบบมองข้ามสิ่งดีๆใกล้ตัวไปอะ
คนส่วนใหญ่จะไม่รู้ว่าแบบสิ่งที่ใกล้ๆสถานที่ใกล้ๆเนี่ยมันจะมีที่สวยๆเพราะว่าเขาไม่เคยแสวงหา
ฮะ
บาย อ๋อ ชอบอ่ะสวย
สวยจังเลย
ขอบคุณค่ะ
พี่หมายถึงห้วยกระทิงไม่ใช่กมลเนตร
แต่กมลเนตรสวยกว่ายินดีค่ะ โอ้ยพี่เกด เขาชอบทำอะไรแบบนี้
ทำไมอ่ะ
ไม่อายคนอื่นเขาเหรอเสียงดัง
โหไข่มุกนี่เจ๋งมากเตรียมอาหารให้พี่เยอะเลย
ใช่เด็ดมากเอางี้เดี๋ยวพี่แกะปลาให้ก่อนเลย
ถูกต้อง
ไข่มุก
เดี๋ยว
อะไร ไข่มุกเราจะกินข้าวแล้วลูก หนูโอเคไหมเนาะ
มันเป็นการละเล่นเหรอ มาเราไปกินกันดีกว่านี่พี่แนะนำเลยอันนี้เลย
แดงแดงดองแดง
ตำดองแดง
ทำไมต้องตำดองแดง
คืออะไรอ่ะนี่คืออะไรอะคะเกี๊ยมอีเหรอเวลากินกับ
นี่คือจริงๆมันก็มันคล้ายๆเกี๊ยมอีนะจริงๆอ่ะจริงๆแล้วมันก็เป็นเส้นขนมจีนแหละแต่ว่าเขาบีบให้มัน
ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นแล้วเวลาที่เรากินกับ ที่มันเป็นส้มตำแล้วมันเป็นรสชาติที่มันเผ็ดๆอ่ะ มันจะทำให้แบบความเผ็ดมันไม่เผ็ดมากเพราะว่าไอ้เส้นเนี้ยเนื้อมันนุ่ม
อือฮะ
จริง เขาก็เลยเรียกว่าตำดองแดง
อืม
นี่พี่จะบอกว่าให้กินให้อิ่มแล้วเดี๋ยวพี่จะพาไปที่ต่อไป
ไปไหน
อร่อย
ที่ต่อไปที่พี่จะพาไป รู้จักผีตาโขนไหม
รู้จักแต่ไม่เคยเห็นของจริงเลย
แต่พี่จะพาไปคุยกับคนที่เขาทำพิธีบวงสรวงเวลาจะมีแสดงเกี่ยวกับผีตาโขนหรือว่าเกี่ยวกับผีตาโขนอะไรเงี้ยเรียกว่าเจ้าพ่อกวนแต่พี่จะพาไปคุยกับเขา
เจ้าพ่อกวนที่แก้มแดงๆใช่ไหมคะ
แก้มแดงๆไปดูอะไรมา
คุณมะม่วงเหรอ ดูคุณมะม่วงเหรอ
คุณมะม่วงมงมง นั่นมันกวนอู
อ้าว
นั่นเขาเรียกว่าเจ้าพ่อกวนอูที่หน้าแดงๆคนละแบบกัน
แต่เจ้าพ่อกวนนี่คือเป็นคนนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวจะไปคุยกับเขา แล้วรู้จักผีตาโขนไหม
รู้จัก
เป็นไง
เป็นเขาทำมาจากที่นึ่งข้าวหนูเคยทำด้วย
ไหนทำหน้าผีตาโขน ยิ่งกว่านี้ยิ่งกว่านี้ อีกเบอร์หนึ่ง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 
ผีตาโขนต้องปากกว้างด้วย อ้าปาก ต้องมีถั่วต้องมีถั่ว
กินเถอะ ที่นี่นะประชาชนเขาจะมารวมตัวกันเพื่อทำพิธีอย่างหนึ่งเรียกว่าพิธีบุญเลี้ยงหอหลวงหอน้อยเพราะว่ามันก็เหมือนกับเป็นพิธีที่คารวะเจ้านายในอดีตแล้วก็พิธีนี้และความเชื่อนี้คนที่นี่เขามีติดต่อกันมาเกินกว่า400 ปีแล้วด้วย
อ๋อมันก็เหมือนกับที่เราแบบทำบุญให้บรรพบุรุษ
ถูกต้อง นี่เป็นคนเข้าใจอะไรง่ายมากเลยนะเนี่ย
เก่งไหม
ดูนี่ยืนตาแป๊บไม่รู้เรื่องเลย
Journey The Series แก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota.